เราจะไปไหนกันดี ไปหาตีนไหม
ไม่รู้กูขึ้นหลังคา
เอ้ย กล่องเปิดแล้ว ทุกคนลงหลังนี้ข้าไม่ติดละ แล้วก็แอบไปฉกกระเป๋าสามนะ แล้วก็หนีครับ <laughs> อยากได้เอทกับ เอ็ม ยี่สิบสี่
ฟังเสียงสิ
อยู่บนเขาหมู่บ้าน
เสียงเพื่อนหรือเสียง
ไม่ได้เสียงพวกเราเสียงศัตรู อยู่บนเขาอยู่ในอ่าถ้าให้มาร์กก็คืออยู่กับเบอร์สามอะ <laughs>
ดีมากนะ
อยู่ฝั่งเบอร์สามอะ กำลังทำธุรกิจอยู่กับเบอร์สาม กำลังเอ่อเช็คปืนเถื่อนอยู่ เมื่อกี้คือลองลองยิงไงว่าเออเป็นไงบ้างปืน ดีเปล่า ถีบแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยกำลังเช็คปืนอยู่ เป็นธุรกิจใหม่ของเบอร์สาม
ธุรกิจเก่าของมึง
<laughs> ผมต้องโดนด้วยใช่ไหม เราอยู่ไม่ไกลจากวงเท่าไหร่นะ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องรีบเข้าวงก็ได้เกมนี้
คิดเล่นๆนะ
อ่า
ถ้าเราทุกคนสี่คนนะ
อ่าฮะ
เล่นปืนจ่าหมดเลย
โอ้
ตอนยิงถล่มนี่มันจะขนาดไหนกัน
ตอนชาร์จหรือว่าตอนอะไรนี่น่าจะมันนะประมาณแบบเหลือวงสุดท้ายอ่ะ พวกเรานี่คือจะยิงแบบไม่ยกกันเลยอ่ะ <laughs> จะยิงแบบ ผลัดกันอ่ะโอ้ผมจะหมดแล้วผม เปลี่ยนแม็กกับพี่ยิงต่อ <laughs> อะไรเงี้ย ไอตี้ด้วยก็จะแบบอะไรวะ โดนรายงาน
รายงานไปก็เท่านั้นนะ
<laughs> ใช่แต่ละคนแบกกระสุนไปคนละสี่ห้าร้อยนัด เพื่อเอาไป
ปืนกูนิดเดียว
ใช่เพื่อเอาไปกดแช่ กดค้างเอาไปถึงกดค้างเลยห้าร้อยนัด
A few moments later.
ขอเข้าวงก่อนเลยเด้อ
อืม
เข้าวงละ
โอเค
ผมไม่มียายาน้ำไม่มี เจอเจ้าหนูยอดยอดนักปั่นเนี่ย นี่สายขึ้นเขา แล้วก็กระโดดหน้าผาลงไป ย้าย แย่ว่ะพี่
อืม
จักรยานไปทางคนไปทางเลย
เป็นสิ่งที่ดี
ไปต่อเข้าวงละ เข้าวงแล้วต้องขึ้นเขาเพราะว่าเขาตรงนี้เล่นได้ เชี่ย ไปก็ได้วะ ไม่สนละเขา ช่างหัวเขาไปแล้ว
อืม
ผมมาขึ้นเขาไปแล้วเมื่อกี้ ขึ้นปุ๊บเจอวงแดงหนีกลับลงมาเลย ไม่มีคูณอะไรที่ดีกว่าคูณสามเลยเหรอ หมู่บ้านนี้เจอคูณสามอันเดียว
เปิดประตูยังไม่ได้เลย
ไอ้ก็อย่าเข้าบ้านพี่ไม่ต้องเข้าไปละ ออก
ออกไปหน้าเดสก์ท็อปก่อนนะ
อ่าถ้าไปหน้าได้ท็อปกลัวจะกลับเข้ามาไม่ได้ไง
นั่นนะมันหลุดแล้ว
ถ้าหลุดเองอ่ะเข้าได้อยู่แต่ถ้ากดออกหน้าเดสก์ท็อปเองอ่ะบางทีเข้าไม่ได้
A few moments later.
ยังอยู่ไหนเนี่ย
พี่เชาอยู่ในบ้านพี่ <laughs> พี่ยังออกจากบ้านไม่ได้เลย
คือที่แรกก็กูวิ่งไปหามึงแล้วไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วงไม่ไกลเท่าไหร่ ไม่มีใครหรอกเพื่อนเพื่อนไม่ต้องระแวงหรอก เพื่อนมันหันไปมองวิ่งมาแล้วหันไปมอง คูณสามเหมือนเดิม วิ่งมาตั้งนานก็ยังเป็นคูณสามอยู่เหมือนเดิม รอพี่เชาเฮ้ยเพื่อนเอารถไปรับว่ะ แล้วก็มันชนล่วงอ๋อไม่ <laughs> ผมจะฮากากเลยแล้วถ้ามันเฉียวพี่ร่วง <laughs> ที่มันเอารถไปรับอ่ะ
ไม่
มันน่าสนใจมันฮาดี ฟาร์มบ้านใหญ่ดีกว่า ตายก็ไม่เป็นไร ถือว่าอย่างน้อยก็ได้ตั้งใจมาหาคูณที่ดีกว่าคูณสาม มาเลย โอเคบ้านน่าจะปลอดภัย
น่าจะด้วย
ใช่ใช่น่าจะปลอดภัย มีเสียงรถมาด้วยนะ ไม่ใช่รถเราไม่รู้รถใคร บ้านไม่มีใครฟาร์มมันปลอดภัยอยู่แล้วแหละ นี่เพื่อนมาดักยิงอะไร เสียงรถเมื่อกี้ อ๋อสะพานมีคนดักสะพานอยู่ โอเคทุกคนเข้าเข้าวงเข้าวง มันอยู่บ้านนี้นะล่าสุด
มันเลาะขอบเลย
โอเคตอนนี้เรารวมตัวแล้วนะ เราเข้าหลังได้นะเข้า ทางเบอร์สามอะแล้วก็ไปตี
นั่นแหละ
ไปตี mark สอง เราต้องไปตี mark สองไม่งั้นไม่มีที่อยู่ มีมีคนโดดลงอยู่ข้างหน้าผม
รถอยู่นี่
เสื้อส้ม หลังคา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 
กูลืมไปว่ากูเป็น ขาไอ้เหี้ย
น็อกเออ ผมน็อกแล้วพี่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน mark ส้ม mark ส้มอยู่ในบ้าน มันมาแล้ว เออ นั่นแหละพี่นั่นแหละพี่นั่นแหละพี่ เอาเลยเอาเลยเพื่อน เอาเลยพี่ สาย ชาร์จเพื่อนแล้ว พี่ต้องเข้าวงอะ กระโดดไปหลังถัดไปได้ไหม ไปหลังขวาแล้วไปหลังถัดไปอะไรอย่างงี้ โคตรโหดกระโดดยิง นอนยิงด้วยเออเฮ้ยตายวงไหม ไม่ตาย เฮ้ยรอดได้ไงวะ ผมนึกว่าเพื่อนจะตายวงกันนะตอนแรกอะ
ลืมไปไป
โคตรโหดกระโดดยิงกระโดดยิงไม่โดนติดแอนิเมชันย่อตัวกดบอบ
A few moments later.
แล้วปืนพี่ก็นะ โอเคเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ มาให้เพื่อนหน่อยก็ได้ ทำว่ากระสุนหมดก็ได้ โอ้โหเอาจริงเหรอเอาหมดเลยเหรอ เพื่อนอัดระเบิดตายเลย ชีวิตจริงนี่คือเยี่ยวแตกแล้วนะโดนกดขนาดนั้นนะร้อยห้าสิบนัด ถ้าเป็นหนังไทยนะต้นไม้ต้นนั้นโค่นไปแล้วพี่
พอดีมันไม่ใช่
<laughs> จอขวาก็โล่งไปเนาะ พี่เล่นใต้เนินตรงนี้ได้เนี่ยหินแถวเนี้ยได้ ใต้เนินได้ โอ้มีหินนี้สวยเลย เสียงมันมีคนเลย <laughs> จริงติดนิสัยยิงแล้วเปลี่ยนกระสุนไปกันนี่ว่า
ใช่
อยู่ข้างล่างมีบันได อยู่ดีมีปาระเบิดเข้าไปข้างบนได้ไหมวะ ถ้าปาขึ้นมาข้างบนได้เจ๋งเลย เสียงปืนยิงควันจากด้านขวาจากหน้าพี่นั่น อันนี้น่าจะระเบิด ปา แต่ถ้า แต่ด้านโดนนะปืนยิงควันนั่นไงเจอแล้วต้นไม้ขวาล่างริมถนน ระวังซ้ายมีคนอยู่ในควัน เพื่อนดาว หมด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  เพื่อนเข้าวงได้ไหม เพื่อนคลานมาแล้วพี่ เพื่อนโดนไฟ ดึงไม่ได้ไม่มีมุม อืม
<chuckles> ยิงไม่อยู่ ดึงไม่อยู่